สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ช่องคมพันตุลากันเช้าๆมาดูน้องกวางค่ะ น้องกวางกินหญ้าค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ หญ้าก็สวยสวยด้วยค่ะพี่น้องคุณ หญ้านี่เขียวขจีเลยค่ะ เดี๋ยวคมพันก็ จะได้มาตัดไปให้น้องกิน น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเจ้า มีทองค่ะ มีทองโลกแม่ ตึงตึงถึงแต่ละดึงตึงถึงตึงตึงถึงแต่ละดึงตึงถึง มีทองก็น่ารักมากเลยค่ะ พี่เรศขาอยู่ข้างรถนะ ข้างรถตรงนั้นนะ ว่าไงสองสหายเนี่ย เข้าบ้านยังลูก เข้าบ้านไปลูกปะ ปะสายแล้วลูกปะ สายแล้วปะ
ไป เกเรนะนั่น รอจับทีหลังเกเรนะ
พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ